ผมได้ข้อมูลมาครับว่ามีฐานของทหารพรานฐานหนึ่งเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปในป่าเนี่ยถึง ยี่สิบ กิโล และขึ้นชื่อเลยครับว่าเป็นฐานที่ไปยากที่สุดโหดที่สุดเพราะนอกจากถนนที่มันพังเละแล้วเนี่ยคือถ้าฝนตกหนักครับน้ำเนี่ยจะตัดผ่านถนนจนไม่สามารถเดินทางข้ามไปได้บางครั้งเนี่ยยาวนานถึงสองเดือนการเดินทางเข้าไปเนี่ยประมาณสามชั่วโมงทหารที่อยู่ด้านในเนี่ยจะออกมาเอาอาหารทุกๆสี่วันแล้วด้านในต้องลองน้ำฝนใช้ครับไม่มีน้ำไม่มีไฟพวกเรามันนักสู้อยู่แล้วครับผมก็เลยออกเดินทางไปครับครั้งแรกที่ผมเดินทางไปต้องผิดหวังฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักครับทำให้ถนนเนี่ยมันลื่นมากๆขับไปเนี่ยก็ล้อฟรีไปขับไปเนี่ยก็จะหล่นลงเหวรถหนึ่งคันของเราเพลาขาดสุดท้ายครับต้องตัดสินใจยอมทิ้งรถไว้ในป่าหนึ่งคันแล้วก็ต้องรีบออกจากป่ามันมืดแล้วจะออกไปไม่ได้ก็มีเจ้าหน้าที่ครับขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาตามหาเราหนึ่งคันผมก็ถามว่าพี่ขากลับขับไหวเปล่าเขาก็บอกเขาก็ไม่มั่นใจผมก็เลยอาสาครับขับมอเตอร์ไซค์พาเขาออกไปและนี่คือครั้งแรกแต่ผมไม่ยอมแพ้ครับก็เลยประกาศหาทีมออฟโรดผ่านไปเพียงแค่สิบนาทีผมก็ได้ เอฟ ซี ที่พร้อมที่จะลุยกับผมถึงห้าคันแต่รอบนี้เราเตรียมตัวมาดีครับเราไปถึงฐานได้สำเร็จเดี๋ยวเราจะไปทำไฟทำบังเกอร์พัฒนาฐานกันแล้วที่สำคัญถ้าทิ้งฐานนี้ไปผู้ลุกลานจะเข้ามายึดฐานนี้ทันทีเพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาที่นี่ให้อยู่ได้แบบยาวๆอ้าวทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฐานนี้เราจะทำอะไรบ้างกดติดตามไว้ครับ